สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะพาทุกคนมารู้จักทำความรู้จักนะครับกับกลุ่มรถ เอ็ม ทู เอ็ม นะครับ โดยมิสเตอร์ โตโต้นะครับ เริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะครับ เอ็ม ทู เอ็ม คืออะไรครับผม
สวัสดีครับผมมิสเตอร์โตโต้นะครับผม เอ็ม ทู เอ็ม คือรถสวยครับ เอามาขายตัดตามสภาพในราคาพ่อค้าขายพ่อค้าครับผม
เกิดมาจากแนวคิดอะไรครับทำไมต้องเป็น เอ็ม ทู เอ็ม ครับ
เอ็ม ทู เอ็ม เกิดจากแนวคิดที่ว่าเรามีการซื้อขายกับพ่อค้าในราคา พิเศษนะครับ แต่เราคิดอยู่ว่าการที่เราขายตัดพ่อค้าในราคาถูกเพราะว่าเราสามารถได้เงินสดทันทีและขายตามสภาพไม่ต้องเก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ในยุคโควิดแบบนี้นะครับ เรามองว่าเราอยากจะช่วยคุณลูกค้าโดยการที่ว่าเราจะเอารถกลุ่มนี้เนี่ยนะครับผมซึ่งเป็นรถสวยเนี่ยเอามาขายพวกคุณลูกค้านะครับผมโดยเราจะให้คุณลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม ซึ่งเรามองว่า ตรงนี้เนี่ยจะทำให้คุณลูกค้าสามารถที่จะ ได้รถไปได้ง่ายขึ้นอีกเยอะๆเลยครับผม
จุดเด่นจุดด้อยของรถในกลุ่ม เอ็ม ทู เอ็ม คืออะไรบ้างครับ
จุดเด่นนะครับราคาถูกครับผมเป็นรถสวยคัดสภาพนะครับผมส่วนจุดด้อยนะครับผมก็เป็นรถที่ขายตามสภาพอะครับผม
จะเชื่อได้อย่างไรว่ารถในกลุ่ม เอ็ม ทู เอ็ม มีสภาพเครื่องยนต์รวมถึงบอดี้อยู่ในสภาพที่ดีครับ
โอ้ในส่วนของเรื่องของเครื่องยนต์และเกียร์เนี่ยคุณสามารถเอาไปเช็ค ศูนย์บริการมาตรฐานได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็สามารถพาช่างมาตรวจหน้างานก็ได้หมดครับผมแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของบอดี้คุณก็สามารถเอาไปเช็คที่ศูนย์บริการมาตรฐานได้หมดเลยเช่นกันนะครับที่สำคัญนะครับเราเป็นที่เดียวนะครับที่เราลงในสัญญาไว้ว่ารับประกันว่าหากรถมีชนหนักพลิกคว่ำจนจมน้ำนะครับผมยินดีรับซื้อคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มโหตื่นเต้นครับผมขอโทษด้วยครับ
รถในกลุ่ม เอ็ม ทู เอ็ม ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าครับ มีเล่มทะเบียนไหมครับ
ถูกต้อง หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ ครับผมรถทุกคันมีเล่มทะเบียนนะครับผมลูกค้าสามารถโอนได้ที่ขนส่งนะครับโอนกรรมสิทธิ์ได้ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับ
คำถามข้อสุดท้ายนะครับ มีอะไรพิเศษให้กับคุณลูกค้าบ้างไหมครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดปัจจุบันนี้ครับ
คุยตรงๆเลยแล้วกันนะครับแบบบางการสภาพยังต้องไปเก็บงานนะครับแต่ในกลุ่ม เอ็ม ทู เอ็ม เนี่ยพิเศษเลยเราจะคัดออกมาที่ เป็นรถสวยและ ถึงแม้จะยังไม่ได้เก็บงานแต่สภาพนี่เรียกว่า เหมือนกับ แทบจะไม่ต้องซื้อไปทำอะไรแล้วอ่ะคือมันสภาพมัน เนียบมากครับนะครับแต่คุณลูกค้าไม่ต้องเชื่อที่เราพูดนะอยากให้คุณลูกค้าเข้ามาดูกับตา นะครับแล้วก็ให้มือจับต้องได้เองนะครับผม และก็ เอาอะไรเพิ่มให้อีกดีนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอคิดก่อน เอาอย่างนี้แล้วกัน มิสเตอร์โตโต้ขอนำเสนอ ช่วยค่างวดอีกสิบงวดด้วยอ่ะนะครับ ช่วยค่างวดอีกสิบงวดด้วยนะครับผม ตามเงื่อนไขของบริษัทได้เลยครับผม เอา warranty เครื่องและเกียร์ไปอีกสองปีด้วยอ่ะนี่คือช่วยทุกท่านที่เจอภาวะเศรษฐกิจแบบนี้กันครับผม ไหนๆก็ช่วยไปเยอะแล้วขอเพิ่มอีกอย่างหนึ่งเรามีช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในลักษณะของรถยกครับ เปลี่ยนแบต เปลี่ยนยาง จัมแบต เติมน้ำมันกรณีท่านขับไปแล้วน้ำมันหมดอย่างเงี้ยครับผม อันนี้คือปกติเราจะไม่มีให้ท่านใดๆทั้งสิ้น แต่เฉพาะในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เพราะพิษโควิดแบบนี้ โต ออโต้คาร์ขอช่วยทุกท่านด้วยแคมเปญนี้เลยครับผม Only You ครับ ยังไงรอรอรับใช้อยู่นะครับผม ขอโอกาสด้วยครับผม ขอบคุณครับ